안녕하세요ครับ พบกับผมสายป่วงสกลนครครับ คลิปที่ 2 ของปีนี้ครับ นี่ก็อยู่กับ L36 ครับผม รถ 10 ปีครับ ของเสี่ยจอร์ดครับผม เมืองลุยตมครับ รถ 10 ปีแล้วครับ เครื่องยังบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เครื่องยังเดิมๆ ครับ แต่ถ้าอื่นก็ปกติครับ เปลี่ยนแค่ยางหน้าครับ กับใบโรตารี่แค่นั้นครับ อย่างอื่นก็ธรรมดาอยู่ครับ อันนี้ก็ปั่นตามฟรีสไตล์เพิ่นครับ หญ้าค่อนข้างหลายครับ มันหญ้าขึ้นหลายครับ รถ 10 ปีก็ถือว่าโอเคเลยครับ จากการเบิ่งครับ ผมว่าอยู่ที่คนรักษาครับ อันนี้เพิ่นรักษารถดีครับ เพิ่นเช็ครถเป็นอย่างดีครับ เครื่องยังนิ่มๆ ครับ แค่บูชคานหลวมเล็กน้อยธรรมดาครับ ปกติครับ ตอนนี้เพิ่นรับอยู่ประมาณ โอ้ เกือบ 10 กว่าไร่ไปแล้วครับผม ที่รับอยู่เนี่ยครับ สบายๆ นิ่มๆ ครับ อาจสิตื่นกล้องจักหน่อยครับ กล้องมากดดัน <laughs> ของผมนี่มื้ออื่นครับ ไปปั่น อันนี้เฮามาเบิ่ง 36 ก่อนครับ เบิ่ง 36 ทำงานครับ คิดว่าบ่มีจมครับ รุ่นนี้จมยาก เบิ่งครับ นิ่มๆ ครับ สบายๆ ครับ ไปธรรมดาครับ แต่ก็ถือว่ากินเลิกอยู่เด้ครับ มิดกับมิดเลยครับ เรียกว่ามิดโรตารี่พุ้นล่ะครับ ถือว่าสุดยอดโหดอยู่ครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม อันนี้ปั่นรอบสองครับ เบิ่งท่าแล้วครับ เพิ่นน่าจะจ้างมื้ออื่นนะครับ เบิ่งแล้ว เดินเดี่ยวสบายๆ ครับ จมบ่ย้านครับ ทีมงานหลายครับ รถดึงหลายครับ แถวนี้ ง่ายๆ ครับ สบายๆ เลยครับ ไปเก็บครับ ไปเก็บครับ โอเคเลยครับ <coughs> สบายๆ ครับ ง่ายๆ กดไลค์กดแชร์ครับผม โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ไปหมดทั่วทีปครับ แต่ทั่วถึงครับผม งานการบ่เฮ็ด มื้อนี้มาถ่ายคลิปครับ หลังจากที่ช่องเข้าได้ครับ บ่หันช่องเข้าบ่ได้ ลืมรหัส โอ้บ่มีจมว่ะ ว่าสิได้จมบ่จมครับ โอ้ยบ่จมให้เนาะครับเนาะ ก็ได้หารถมาดึงกันนะ <laughs> โอ้ยว่าจมเลยครับสบายๆ เดี๋ยวน่าจะ ปั่นหมดมั้งครับอยู่บนค่าเลย มันจังใด แต่ทางขึ้นทางลงค่อนข้างจะยากครับ ตาน้อยมันวางกับดักไว้ครับ มันวางสนุกไว้ครับ มันบ่ค่อยเห็นทางขึ้นทางลงครับ มันก็เลยอยากแหน่ครับ เก็บมุมครับ รอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 4 โมงครับ ค่ำๆครับผม สบายๆครับ <coughs> เก็บเนียนๆสบายๆแล้ว รถเดิมๆครับ เครื่องยังนิ่มๆครับรถ10 ปีครับ บ่จมนะ โอ้ยว่าไม่น่าจมซะแล้วอุตส่าห์เฝ้ามา โอเคครับผม เด็ดไปครับให้นี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปให้อื่นอยู่ครับ <laughs> ว่าสิจมบ่จม เก็บรอบสุดท้ายแล้วออกครับ เก็บออกครับผม จบครับ ไปให้เลยครับเนี่ย อาจจะเป็นแถวของเทิงแล้วครับของแล้ว พวงมาลัยแต่งยังใส่ได้อยู่ครับ ของหันเห็ดที่แรกนึกว่ากล้ามนะขึ้นครับ พวงมาลัยครับ ทางไหนวะ เนียนกิฟครับ สบายๆครับ <laughs> เดี๋ยว ขึ้นใจนี่ ไปแล้วครับ สบายใช่ปะ <laughs> ขึ้นง่ายใช่ปะ บ่มีว่าจมครับ เลิกแต่บ่จมครับ สบายๆครับ ความรอด <laughs> ความรอครับ โอ้ย ของแท้ครับของแท้ครับ L36ครับผมรถ10 ปีครับ รถมือเดียวครับ โอ้ถือว่าลงเลิกเลยครับนี่ กินเลิกครับแต่เครื่องยังเรียบครับ โอ้สบายสบายเลยครับแห้งครับแห้งแห้ง เพื่อแห้งกว่ารถผมนี่ เหลือฟังเสียงครับ สบายสบายเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามครับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับอันยังไซโยครับ ส่วนนี้ก็เริ่มได้ถ่ายคลิปแล้วครับผมบางหันไม่ได้ถ่ายครับ ไม่ถ่ายมาเป็นปีแล้ว นี่ก็เริ่มถ่ายแล้วครับ ดูนะครับผม ถ่ายนะครับสบายๆครับนิ่มๆครับ ง่ายๆครับผม วนๆออกมาแล้วครับ ซูมจังหน่อยครับ โอ้ลงเลิกครับลงเลิก เตรียมดำครับผมปั่นหน้าดำครับนี่ครับเพิ่นดำมาครับ มดทงเพิ่นดำครับ มาแฝงโลกาครับผม เดี๋ยวซูมไปหาแผนกโลกาครับ โอ้หลายชีวิตอยู่ครับแผนกโลกาครับถือว่าโอเคครับ สบายสบายครับ ว่าสิจมบ่จมครับ แต่ดินอ่อนนุ่มดีครับ มันบ่มแล้วครับมันนุ่มครับ L36 ครับผม คูโบต้าครับ L36 แรงครับผม ตัว SP ครับตัวนี้ครับ ถ้าเกิดจำบ่ผิดก็ 10 ปีนี้แหละครับ รถคันนี้ครับ คันที่ 2 ของหมู่บ้านเลยนะครับ ที่มีครับแต่ก่อนครับ คันนี้ครับ แหม บ่ธรรมดาครับ ปีนี้เบิ่งท่าน่าบ่ต่ำกว่าเกือบ 100 ไร่หรือ 100 ไร่แล้วครับ ฟันไปครับ คันนี้ครับ ฝีมือครับ ฝีมือครับ รถน้อยอยู่ครับ แต่คนจ้างดีครับ เพราะว่าเสี่ยเพิ่นละเอียดครับ ใจเย็นครับ ว่าไง ใจเย็นครับ ไถใจเย็น ปั่นใจเย็นครับ เดินเดี่ยวพร้อมครับ บ่สนใจกับไผ จมก็เอิ้นกันไปดึงครับ แถวบ้านบ่มีปัญหาครับ ซอยกันสบายๆ ครับ บ่ได้คิดค่าหยังกัน อยู่ไกลปานใดก็ได้ไปหากันครับ อาศัยกันครับผม เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อันยองเซโยครับ สวัสดีครับ